จรัลมโนเพ็ชรคือชื่อของศิลปินชาวเชียงใหม่เจ้าของเพลงดังอย่างพี่สาวครับ
พี่สาวครับ สวัสดีครับพี่ครับ
อุ้ยคำ
อุ้ยคำอุ้ยคำคนแก่ ท่าทางใจดี ลูกผัวก็มีอยู่ตัวคนเดียว
สาวมอเตอร์ไซค์
ไอ้คนจนจำต้องทนปั่นรถที จะไปจีบพี่น้องคนงาม
มิดะเป็นต้น
บนฟ้ามีเมฆลอย บนดอยมีเมฆบัง มีสาวงามชื่อดัง อยู่หลังแดนดงป่า มีกะลาลาเซอ มีหนุ่มหนุ่มเผลอห้องหา มีสาวงามขึ้นมา แล้วมี มิดา
ถือได้ว่าเขาคือหนึ่งในจำนวนคนไม่มากที่บุกเบิกการทำเพลงแนวโฟล์กซองคำเมืองจนประสบความสำเร็จและได้รับความนิยมสูงมากจนเป็นที่ยอมรับรับรู้แพร่หลายในวงกว้างนอกจากนี้จรัลมโนเพ็ชรยังมีความสามารถหลากหลายโดดเด่นด้านฝีมือการแต่งเพลงการแสดงละครทีวีแสดงภาพยนตร์รวมถึงสามารถเล่นเครื่องดนตรีทั้งสากลและพื้นบ้านได้ดีคำว่าศิลปินระดับตำนานจึงเหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับบุคคลผู้นี้เมื่อปลายปี 2544 ได้เกิดข่าวช็อกใจทั้งทีมงานพี่น้องเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานครอบครัวคนในวงการและแฟนเพลงเมื่อจรัลมโนเพ็ชรพลันสิ้นใจทั้งที่กำลังเตรียมจัดงานใหญ่ดังรายงานข่าวต่อไปนี้ปิดฉากชีวิตจรัลมโนเพ็ชรศิลปินล้านนาผู้ยิ่งใหญ่ช็อกวงการบันเทิงจรัลมโนเพ็ชรศิลปินเพลงโฟล์กซองคำเมืองสิ้นใจกระทันหันด้วยโรคหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันหลังจากได้ร่วมประชุมกับคณะกรรมการมูลนิธิส่งเสริมศิลปินล้านนาจังหวัดลำพูนเพื่อเตรียมจัดงาน 25 ปีโฟล์กซองคำเมืองเพื่อหารายได้ดูแลศิลปินแห่งชาติชาวเหนือและพี่น้องแฟนเพลงทั่วประเทศร่วมไว้อาลัยอย่างสุดซึ้งจรัลมโนเพ็ชรศิลปินนักแสดงและนักแต่งเพลงได้สิ้นใจแล้วอย่างกระทันหันที่โรงพยาบาลลำพูนเมื่อเวลาประมาณ 3 นาฬิกาของวันที่ 3 กันยายน ปี 2544 ด้วยโรคหัวใจวายเฉียบพลันทั้งนี้นายมานิตอัชวงศ์ผู้จัดการส่วนตัวของจรัลมโนเพ็ชรเปิดเผยว่าก่อนที่นายจรัลจะสิ้นใจได้ไปเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิส่งเสริมศิลปินล้านนาจังหวัดลำพูนซึ่งเขาเป็นประธานมูลนิธิอยู่โดยประชุมที่บ้านเลขที่ 93 ถนนลำพูนป่าซาง อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน หรือร้านคูไอซ์โดยมีการประชุมตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเพื่อหารือในการเตรียมจัดงาน 25 ปีโฟล์กซองคำเมืองจรัลมโนเพ็ชรซึ่งกำหนดจะจัดขึ้นที่หอประชุมวัฒนธรรมแห่งประเทศไทยในวันที่ 25 ตุลาคม ปี 2544 นายมานิตเปิดเผยว่าการประชุมเป็นไปอย่างเคร่งเครียด นอกจากนั้นยังได้มีการฝึกซ้อมนักแสดงของกลุ่มศิลปินล้านนาที่จะเข้าร่วมการแสดงในรายการด้วย หลังจากการฝึกซ้อมดำเนินไปจนถึงเที่ยงวันก็หยุดพักเที่ยงและมีการประชุมต่อในภาคบ่าย รวมทั้งมีการฝึกซ้อมการแสดงจนกระทั่งถึงเย็น ซึ่งมีการสรุปแผนการจัดงานกันอย่างเคร่งเครียด เพื่อให้งานออกมาอย่างสมบูรณ์แบบ และเลิกประชุมเมื่อเวลา 24 นาฬิกา โดยนายจรัญได้ไปนอนพักที่บ้านนางสาวอัญญาโพธิวัฒน์ซึ่งเป็นแฟนสาวอยู่ที่บ้านเลขที่ 29 หมู่ 10 ตำบลเมืองง่า อำเภอเมืองลำพูน จนกระทั่งเวลาประมาณตี 2 จรัญได้ลุกเข้าห้องน้ำและบอกกับแฟนสาวว่าขาข้างซ้ายมีอาการชา และพอเดินเข้าห้องน้ำก็ทรุดฮวบหมดสติ นางสาวอัญญาจึงรีบโทรศัพท์แจ้งให้นายมานิตทราบเพื่อติดต่อขอรถจากโรงพยาบาลลำพูนมารับตัวจรัญไปรักษาเมื่อรถมารับไปถึงโรงพยาบาลสักครู่จรัญมโนเพ็ชรก็ได้เสียชีวิตลงอย่างสงบแพทย์ลงความเห็นว่าสาเหตุมาจากโรคเส้นเลือดหัวใจตีบนายมานิตซึ่งกำลังอยู่ในอาการเศร้าสลดได้เล่าถึงเหตุการณ์ของการจากไปอย่างกระทันหันของจรัญว่าในการประชุมจรัญมีอาการเคร่งเครียดอย่างมากเนื่องจากเกรงว่างานที่จะจัดจะออกมาไม่ดีเท่าที่ควรเพราะตั้งใจว่าจะจัดให้เป็นงานยิ่งใหญ่ที่สุดเพื่อเฉลิมฉลองในโอกาสก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการนำเพลงโฟล์กซองคำเมืองมาเผยแพร่จนสำเร็จมาครบรอบ 25 ปีซึ่งตอนแรกกำหนดจะจัดขึ้นที่หอประชุมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่แต่เพื่อให้งานมีความยิ่งใหญ่จริงๆจึงย้ายไปจัดที่กรุงเทพและการประชุมก็ได้ข้อสรุปลงตัวเป็นที่พอใจของทุกฝ่ายนายมานิตกล่าวอีกว่าตนอยู่ใกล้ชิดจรัญมาโดยตลอดแต่ไม่เคยทราบมาก่อนเลยว่าจรัญเป็นโรคหัวใจและไม่มีใครทราบเรื่องนี้ก่อนด้วยในระหว่างที่ประชุมกันอยู่นั้นจรัญก็ไม่ได้มีอาการความผิดปกติของร่างกายแต่อย่างใดยังรับประทานอาหารตามปกติทั้งสองมื้อการจากไปอย่างกระทันหันโดยไม่คาดฝันนี้สร้างความมึนงงให้กับผู้ร่วมงานเป็นอย่างมากตอนนี้ยังทำอะไรไม่ถูกเลยด้านนางสาวอัญญาโพธิวัฒน์อายุ 48 ปีแฟนสาวของจรัญเปิดเผยว่าทราบว่าก่อนหน้านั้นจรัญได้ออกไปประชุมเพื่อปรึกษาวางแผนจัดงานครบรอบ 25 ปีและกลับมาถึงบ้านราวๆเที่ยงคืนแล้วเข้านอนจนกระทั่งเวลาตี 3นายจรัญเกิดอาการเจ็บหัวข้างซ้ายแขนชาไม่รู้สึกตัวจึงได้รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลและได้ขาดใจตายในที่สุดส่วนนายสิงห์แก้วมโนเพชรบิดาของจรัญมโนเพ็ชรกล่าวเพียงสั้นๆว่าได้ทราบข่าวลูกชายแล้วก็เสียใจเป็นธรรมดาตกใจบ้างแต่ก็ปลงได้ทุกสิ่งเป็นอนิจจังในโลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอนเขาไม่เคยบอกพ่อว่าเป็นอะไรลูกคนนี้พ่อรู้สึกภูมิใจว่าแกเกิดมาไม่เคยทำความผิดหวังให้สักอย่างเลยเขาเป็นคนรักพ่อรักแม่ก่อนหน้านั้นจรัญก็ป่วยเป็นโรคลูคีเมียมาได้ประมาณ 20 ปีแล้วส่วน นางต๋อมคำณเชียงใหม่ผู้เป็นแม่ของจรัญได้เสียชีวิตไปเมื่อ 5-6 ปีที่ผ่านมาด้านสุนทรีเวชานนท์ศิลปินชื่อดังของล้านนาอีกคนซึ่งเคยร่วมงานกับจรัญมโนเพชรได้เปิดเผยว่าทราบข่าวในตอนเช้ารู้สึกใจหายเหมือนกันเพราะเคยร่วมงานกันมาตั้งแต่ปี 2521 เปรียบเสมือนเป็นครอบครัวเดียวกันนับเป็นการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ของวงการเพลงบ้านเราเขาเป็นเสมือนปูชนียบุคคลของคนล้านนาเราคิดว่าจะหาคนอย่างคุณจรัญคงยากเพราะเขาเป็นอัจฉริยะของคนเมืองบ้านเราแต่เขาไปสบายแล้วเพราะชีวิตของเขาเหนื่อยมามากเครียดทำงานหนักมาตลอดอายุแค่50 ปีเท่านั้นโดยส่วนตัวคุณจรัญเป็นคนเข้มแข็งมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงมากแล้วก็ยึดมั่นในความคิดเห็นของตัวเองมากเหมือนเป็นคนที่กดดันตัวเองทำงานหนักแล้วก็ไม่ยอมไปปรึกษาหารือใครเลยเกิดอาการเครียดคนเดียวทำงานอะไรก็อยากให้มันสำเร็จจะต้องทำให้ได้เหมือนเป็นคนแบกโลกไว้คนเดียวเป็นคนตั้งใจจริงมากเกินไปไม่รู้จักผ่อนหนักผ่อนเบานี่แหละคือปัญหาของเขาเรื่องคอนเสิร์ต 25 ปีก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาเกิดอาการเครียดน่าเสียดายเขาไม่น่าจากไปเร็วเกินนายมานิตอัจฉวงศ์ผู้จัดการส่วนตัวของจรัญมโนเพชรเปิดเผยอีกว่าเมื่อตอนเที่ยงคืนผมยังล้อเล่นกับแกอยู่เลยจากนั้นพวกเราก็แยกย้ายกันกลับบ้านไม่มีอะไรบอกเหตุเลยเป็นวันที่แกมีความสุขพอแกกลับไปถึงบ้านแกยังไปชวนแฟนแกอุ่นข้าวกินกันและก็เข้านอนตี 3แกก็ปลุกแฟนแกว่าชงยาหอมให้หน่อยอยากจะอาเจียนและก็เข้าไปอาเจียนที่ห้องน้ำจากนั้นแกก็ฟุบลงเฉยๆเหมือนกับว่าสลบไปแล้วแฟนแกก็โทรมาหาผมให้ผมหารถไปส่งโรงพยาบาลพอได้รถแล้วผมไปถึงบ้านก็เห็นแกนอนยาวอยู่ผมก็ไปจับที่บริเวณแขนทั้งสองข้างยกขึ้นมาแกก็ร้องเออเออคล้ายๆจะเรอออกมาผมก็คิดว่าไม่เป็นอะไรมากเมื่อไปถึงโรงพยาบาลหมอก็ช่วยกันปั๊มหัวใจสักพักประมาณครึ่งชั่วโมงได้แล้วหมอก็บอกว่าคุณมานิตครับเสียใจด้วยคุณจรัญไม่ฟื้นแล้วแน่นอนแกเสียมาจากที่บ้านแล้วสำหรับศพจรัญมโนเพชรนั้นนายสิงแก้วบิดาและนายไตรสุรีลูกชายได้ตัดสินใจตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่ศาลาวัดพระธาตุหริภุญชัยจังหวัดลำพูนโดยได้เคลื่อนย้ายศพจากโรงพยาบาลมหาราชเชียงใหม่ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาของวันที่ 3 กันยายนและกำหนดให้มีพิธีรดน้ำศพเวลา 17 นาฬิกาโดยมีเพื่อนฝูงญาติสนิทมิตรสหายมาร่วมงานกันอย่างคับคั่งจรัญมโนเพชรเกิดเมื่อวันที่ 1 มกราคม ปี 2494 เป็นบุตรของคุณพ่อสิงแก้วมโนเพชรและคุณแม่เจ้าต่อมคำณเชียงใหม่มีพี่น้องร่วมบิดามารดา 7 คนมีพี่สาว 1 คนน้องชาย 5 คนจรัญมโนเพชรเป็นบุตรคนที่ 2ในวัยเด็กเขาเข้ารับการศึกษาที่โรงเรียนเมตตาศึกษาวัดพระสิงห์จังหวัดเชียงใหม่จากนั้นได้เข้าศึกษาที่วิทยาลัยเทคนิคภาคพายัพภาควิชาบริหารธุรกิจซึ่งปัจจุบันคือสถาบันเทคโนโลยีราชมงคลหลังจากจบการศึกษาจากวิทยาลัยเทคนิคภาคพายัพจรัญมโนเพชรได้เข้าทำงานที่กรมทางเป็นแห่งแรกจากนั้นก็ย้ายมาทำที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ ด้วยความที่จรัลมโนเพ็ชรมีเลือดศิลปินอยู่ในตัวอย่างล้นปรีหลังจากทำงานเพลงควบคู่กับทำงานประจำอยู่ระยะหนึ่งในที่สุดเขาก็ลาออกเพื่อทุ่มเทให้กับด้านดนตรีอย่างเต็มตัวจรัลแต่งงานมีทายาทเป็นบุตรชายหนึ่งคนชื่อไตรสุรีมโนเพชรซึ่งเป็นลูกที่เกิดจากภรรยาคนแรกแต่ได้แยกทางกันราวๆ10 ปีแล้วก่อนที่เขาจะเสียชีวิตโดยจรัลมโนเพ็ชรได้มาอยู่กินกับนางสาวอัญญาโพธิวัฒน์จนกระทั่งวาระสุดท้ายของชีวิตจรัลมโนเพ็ชรเริ่มเข้าวงการเพลงเมื่อปี 2520 งานเพลงชุดแรกคือโฟกซองคำเมืองชุดอมตะโดยจรัลเป็นคนแต่งคำร้องทำนองเรียบเรียงเสียงประสานขับร้องเล่นดนตรีและควบคุมการผลิตเองเป็นส่วนใหญ่เพลงชุดนี้ยังได้รับความนิยมมีจำหน่ายตามแผงเทปตลอดระยะเวลา 25 ปีถือได้ว่าเพลงชุดแรกนี้เองที่เป็นเสมือนแสงสว่างดวงแรกให้กับจรัลมโนเพ็ชรได้มาเจิดจรัสฉายความสามารถทั่วฟ้าเมืองไทยจนถึงปัจจุบันส่วนงานด้านการแสดงนั้นจรัลมโนเพ็ชรเริ่มต้นเมื่อปี 2521 ภาพยนตร์ที่เขาแสดงเรื่องแรกคือเรื่องดอกไม้ร่วงที่แม่ริมต่อจากนั้นก็ได้แสดงเรื่องเสียงซึงที่สันทรายซึ่งภาพยนตร์ทั้งสองเรื่องประสบความสำเร็จอย่างสูงต่อมาจรัลมโนเพ็ชรก็มีผลงานการแสดงทั้งละครโทรทัศน์และภาพยนตร์ต่อเนื่องมาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นเรื่องด้วยเกล้าวิถีคนกล้าบุญชูและขมิ้นกับปูนซึ่งประสบความสำเร็จอย่างสูงในด้านคุณงามความดีจรัลมโนเพ็ชรไม่เคยมีข่าวคราวด้านเสียหายให้มัวหมองแต่ประการใดตรงกันข้ามกลับเป็นคนที่มีภาพลักษณ์ในด้านบวกตลอดมีความรับผิดชอบในการแสดงที่ได้รับมอบหมายอย่างสมบูรณ์มีความจริงใจจริงจังตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่ไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยจนได้รับการยอมรับว่าจรัลมโนเพ็ชรเป็นพี่ชายใจดีในวงการแสดงและวงการเพลงรางวัลเกียรติคุณที่เขาได้รับก็เช่นรางวัลศิลปินสันติภาพขององค์การยูนิเซฟเพื่อการรณรงค์ต่อต้านการประกอบอาชีพโสเภณีของสาวเหนือรางวัลสุพรรณหงส์ทองคำจากภาพยนตร์เรื่องด้วยเกล้ารางวัลตุ๊กตาทองเพลงประกอบยอดเยี่ยมบุญชูผู้น่ารักบุญชูสองน้องใหม่และวิถีคนกล้ารางวัลของสยช.เพลงดีเด่น3รางวัลและบทเพลงศิลปินป่าได้รับ6รางวัลคือรางวัลสีสันอวอร์ด3รางวัลรางวัลพระพิฆเนศทองคำพระราชทานรางวัลชมรมสภาวะแวดล้อมสยามรางวัลคณะกรรมการส่งเสริมและประสานงานเยาวชนแห่งชาตินี่คืออีกหนึ่งบุคคลคุณภาพบุคคลต้นแบบเป็นปูชนียบุคคลเป็นศิลปินตัวจริงเสียงจริงจรัลมโนเพ็ชร
ถ้าเธอคราวถอยไปฉันคงเดิน ฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอ เพียงตัวเธอไม่หนีไปเสียก่อน